นิกเศรษฐีกราบทูลพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์ก็เสด็จไปไหนต่อไปไหนเรื่อยๆเวลารำลึกถึงพระพุทธองค์ขึ้นมาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าว้าเหว จะให้ทำอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าก็ให้บูชา บริโภคเจดีย์คือต้นโพธิ์บริโภคเจดีย์คือสถานที่พระพุทธเจ้าเคยใช้สอยเนี่ย คือต้นโพธิ์นี่ต้นโพธิ์จริงมันอยู่ที่พุทธคยาจะทำยังไง ก็เลย ต้องไหว้วานท่านโมคคัลลานะให้เหาะไปพุทธคยามาปลูกที่นี่ พระอานนท์เป็นประธานในการดำเนินการการปลูก มีพระเจ้าปเสนทิโกศลมีอนาถบิณฑิกเศรษฐีด้วยนะที่มาทำพิธีปลูกเนี่ย แล้วก็เลยตั้ง ชื่อให้เป็นอนุสรณ์พระอานนท์ว่าอานันทโพธิ ต้นโพธิพระอานนท์ เป็นประธานในการปลูก เป็นที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาตอนบ่ายเนี่ยพุทธกิจจะมีห้า นะ พุทธกิจห้า อ่า ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะสายันเหธรรมเทศนังอวโทเสภิกุอาโอวาทังอัทธรเตเทวปันหนัง นะ ปัจจุเสวคเตกาเลพพาพเพวิโลกนัง ช่วงตอนเช้าพระพุทธองค์เสด็จออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ตอนบ่ายแสดงพระธรรมเทศนาอันนี้เป็นกลุ่มเลยคนก็เข้ามาฟังเทศน์พระผู้ผู้ทรงแสดงพระธรรมพระธรรมเทศนาตอนค่ำก็ให้โอวาทแก่ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ให้กรรมฐาน ให้คำปรึกษาแก่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ พระเชตวันนั้นก็มีสถานที่ที่เป็นพระคันธกุฎีที่เราไปนั่งสมาธินั่น ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ พระเชตวันนี่ดีอย่างเวลาเราเข้าไปแล้วเรากำหนดเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีใครรบกวนเราจะนั่งสมาธินานเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นโอกาสดีและเป็นโชคดีของพวกเราด้วย พวกเราไปไหว้สังเวชนียสถานทั้งหมดทั้งสี่ตำบลห้าตำบลนี่นะโบราณท่านสรุปไว้สองประเด็น เราต้องประการต้องการไปได้สองเรื่อง ต้องทำให้ได้คือหนึ่งความ เลื่อมใสศรัทธาประสาทะ สองความสังเวช ท่านใช้คำว่าปัสสาทะสังเวคะเนี่ย ชนะนัตถายะ ไปไหว้เนี่ยเพื่อให้เกิด ปัสสาทะและเพื่อให้เกิดสังเวช ปัสสาทะก็คือ ไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วจะได้ให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ขณะที่อยู่ท่านยังอยู่ตาม ป่าตามดง นะท่านอยู่บนยอดเขาซึ่งไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย นะทางก็ต้องเดินขึ้นไปไม่ใช่เป็นสถานทางที่ลาดยางให้เบนซ์ให้เล็กซัสเข้าไปไม่มีท่านอยู่อย่างสงบอย่างธรรมชาติที่สุดนั่นคือเราให้เกิดศรัทธา ว่าอยู่อย่างพระต้องอยู่อย่างนั้น แล้วก็ท่านทำประโยชน์ได้เยอะใช้สอยวัสดุวัตถุน้อยแต่ว่าทำประโยชน์แก่สังคมได้มากเราก็เกิดศรัทธาในพระองค์ แล้วพอมาถึงกุสินาราเราก็เกิดความสังเวช คือสลดใจว่าพระองค์ ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่างอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและท้ายสุดพระองค์ก็ไม่พ้น พระองค์ก็ต้องละสังขารตกอยู่ในอำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตา สัมมหาอะไรกับเรา เจ้าตรงนี้ โอมาขยำบอกว่าดูหนังดูละครย้อนดูตัวแต่เราบอกว่า ไป ดูสังเวชนียฐานแล้วก็ต้องย้อนดูตัวเราด้วยพระพุทธเจ้ายังไปเลยสัมมหาอะไรกับเราเราก็ต้องไปเพราะนั้นเราพอพอเรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็เกิดความสลดใจ เกิดสังเวช แล้วส่วนนี้คำว่าสังเวชในที่นี้เกิดความ รู้สึกว่า จะต้องรีบ ขนขวาย ทำคุณงามความดี ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะที่ยังอยู่ เกิดมาทั้งทีทำดีให้ได้จะตายทั้งทีทำดีฝากไว้
ด้วยอำนาจพระธรรมอันเรืองรอง อย่าได้พ้องคานหมู่ศัตรูมา ด้วยอำนาจองค์พระอริยสงฆ์ ขอข้าจงเป็นสุขทุกสถาน อันตรายใดๆไม่แผ่วผ่านพระสัทธรรมอภิบาลชินบัญชร
ภวตุสัพ พ มังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต